พระในบ้านเออพระในบ้าน
กราบไม่หลงก็กราบเร็ว
เอออา
เด้
อ่าสาม
อ
เมื่อนี้
เสียตัวพนมมือเกิน
เมื่อนี้ก็ลูกๆมา
พนมมือขึ้น
ไหว้ เทวดาเทวบุตรมาไหว้พระอยู่เฮียนพระอยู่บ้าน
ไหนจานอ่ะไปเอาจานมาก่อน
จาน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 
แต่ถือว่า
ใจ
ปฏิบัติชอบประกอบคุณงามความดี
จานจานเสียงดังเนอะ
ทุกๆปีก็
แก้ปากแก้ปากเจ๊ปากเพื่อไม่ได้กินสามคน
น้ำตาซึม พ่อกับแม่ เพราะว่า
จะเอาเงินมือพี่ยัง
ลูกได้ปฏิบัติทางด้านจิตใจปฏิบัติทางด้านการแสดงออก
ก่อนจ้ะก่อนเอาวันนี้จ้ะ
ถือว่าเป็นจริยธรรมที่ดีมาก คืออ่อนน้อมถ่อมตนและผู้มีพระคุณ
เดี๋ยวนี้ห้าโมง
ฉะนั้นก็ขอให้รักษาความดีอันนี้ไว้ตลอด
อยากกินแบบ ไป
บ่ว่าทิศ เหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกบ่ว่าปู่ว่าย่าว่าป้าว่าลุงก็ขอให้เฮาได้มี
พูดเรื่อง ไปแม่น ไก่ก่อนก็ได้
มุทิตาจิต
ไก่ก่อนเด้อ
และผู้มีพระคุณนั่นมันจะตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ ไปใส่ก็
ไปไปเอาเอาไปใส่ไปใส่
บ่ล่มบ่จมเพราะว่าเฮาบ่ลืมคุณ
ไปเวลานะจ้าเดี๋ยวไป
นี่อาจารย์อาจารย์ต้องทำใส่ให้พ่อกินด้วย
คุณป้าคุณลุงคุณอาคุณอาก็ดีฉะนั้น
ก่อนฟังก่อนลูก
เอ่อในวันที่ห้าเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดทั่วประเทศวันที่สี่ที่ห้าเนาะเป็นวันพ่อแห่งชาติ หลายวกเข้ามาในเฮียนของเฮานี่ตากับยายก็ภูมิใจเว้ากันอยู่
เอา ทีวีก็ปิด
ในความเป็นจริงเด้อคันตากับยาย
นะ
ซ้ำแม่ใหญ่ทองมี แปดสิบสี่ปีนี่ตาก็สิได้อยู่นำอีกประมาณเจ็ดแปดปี อันนี้เว้าให้เห็นเลยกันเถอะ คันทอพ่อใหญ่ไหมนี่ประมาณเก้าหรือสิบปีประมาณนี้ล่ะ บ่โดนเด้ ฉะนั้นความดีของลูกของหลานนี่ก็สิจารึกไว้ ในก็คือว่า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวฝนจะเด้อ
อ่าทางด้านสุขภาพเด้อ
ใส่เลย
เห็นแล้วปีนี้เห็น
ให้พี่จ้ามาดู
โอ้ครับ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 
จ้าๆเลยแม่โอ๊ตเนี่ย
มาเด้อไปเด้อแม่มาเด้อ
เต็มเลย นี่ล่ะมันมันสิมาเนี่ยมันบ่บอกเขาเด้
แม่หิวแล้วเนาะ
สำหรับหมู่พ่อนี่ได้ประสบมาหมดแล้วอันเถาะ
ครับครับครับ
มันมามันบ่บอก
ว้า
ฉะนั้นเฮาจะประมาท
หิวนาที
ทางพรของผู้พ่อแม่ก็บ่ให้เจ็บให้ไข้
เบิ่งหน้าไปเลย เวลาหิวนาที
โรคพยาธิปรมาลาภาความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
เออเดี๋ยวมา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 
ไผบ่เจ็บบ่เป็นนั่น เป็นลาภอันประเสริฐเด้อตรงนี้
เบิ่งหน้าไปเลย
พินสามสายเด้อบัดนี้เด้อ พินสามสายพุทธเจ้าเพิ่นสำเร็จก็พอพินสามสายแต่สายไฟคือกัน
อ่ะโอ้ยสวยเลยบาดมึงเนาะเอาทั้งหน้าแล้วลูก อ้าถึงงามเลยคุณน่ะ ไปไปไป
นุ่มนิ่มคือกันทุกคนลูกๆหลาน
เนาะกินกินกิน
คันเคียงหลายมันขาด พุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้บ่ได้เลยเพิ่นที่แรกที่แรก บัดรุ่นย่านหลายก็บ่ดังอีกจิเลบจิเลบอยู่ บัดสายกลางดังม่วนม่วนนั่นเพิ่นจึงสำเร็จสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ได้การงานเฮาการคล้องเลื่อนคล้องขีดเฮาคือกันอายุสายกลางอย่าเข่งแต่เข่งคือมันขาด มันขาดขันย่านน่ะบ่ดังเอากลางๆให้เฮามีกินมีอยากละพอกลาง เอาละมื้อนี้ก็ สุดท้ายของสุดท้ายก็ ขอให้ลูกหลานเนี่ยมีความสุข กายสำบายใจอย่าเจ็บอย่าไข้ จัตตาโลธรรมวัจติอายุวันโนสุขังพลัง สู้ผู้สู่คน ในปีใหม่เฮา ธุ อ้าว